สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับวิธี การสาธิตการ ประกอบ นะครับผม คือถอดแล้วก็ต้องใส่กลับเข้าไปนะครับ ของตัว maxsym สี่ร้อย ไอ นะครับผม ก็เริ่มจากชุดฝาครอบตัวถังก่อนเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นขั้นตอนที่ ค่อนข้าง ดูเหมือนไม่ยากนะครับผมแต่ว่ามันจะมี รายละเอียดนิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับพวกตัวคลิป ในจุดยึดต่างๆก็ดีนะครับ หรือขั้นตอนการถอดเบาะใส่เบาะก็ดีนะครับผม หรือว่า จะเป็นในเรื่องของสายไฟต่างๆนะครับผม ก็อย่างที่บอกว่า ผมเชื่อเหลือเกินว่า ช่างทุกท่าน ไม่เกินความสามารถหรอกครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ก็เหมือนกันนะครับ ตอนที่พี่ถอดพี่ใช้อะไรตอนพี่ใส่ก็พี่ใช้อุปกรณ์เหมือนเดิมนะครับผม เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ใช้เวลาหน่อยครับทั้งถอดและใส่นี้ถ้าสองคนนะครับอย่างมีความชำนาญก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าไม่มีความชำนาญหรือไม่เคยถอดไม่เคยแกะไม่เคยใส่เลยครั้งแรกๆผมเชื่อเหลือเกินว่าใช้เวลา นานพอสมควรทีเดียว เพราะว่า รายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผม อีกครั้งนะครับก็เริ่มจากชุด ฝาครอบตัวถังนะครับในการประกอบนะครับ ข้อควรระวังก็คือ อุปกรณ์ชิ้นนี้ส่วนนี้เป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะชิ้นใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็สิ่งที่ควรจะระวังก็คือ การแตกหักเสียหายหรือว่าชุดสีเป็นรอย นะครับแล้วก็ตรวจสอบให้แน่ใจว่า ได้ใส่สกรูใส่น็อตใส่อะไรไปครบหรือเปล่านะครับผม พอชุดฝาครอบตัวถังเสร็จเนี่ยนะครับตามในรูปก็มาต่อด้วยบาร์ท้ายนะครับผม พอบาร์ท้ายเสร็จก็มาต่อด้วยชุดพนักพิงหลังเลยนะครับผม มีข้อสังเกตนิดนึงและควรระวังอยู่นิดนึงตอนการประกอบชุดพนักพิงหลังนะครับผมมันจะมีแผ่นยางที่ใช้วางรองเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ย ยังไงโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ช่างผู้ประกอบเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ ให้ความสำคัญหรือรายละเอียดไอ้แผ่นยางตรงนี้นะครับตรงนี้ ให้ไว้ให้มันเข้าล็อกนะฮะเพราะถ้าไม่เข้าล็อกแล้วเนี่ยมันจะเกยกันนะครับเป็นแผ่นยางนะครับผม ไม่ไม่มีผลต่อการขับขี่หรอกครับแต่ว่ามันจะมีผลต่อการที่เจ้าของมาเห็นแล้วจะมาว่าเราได้วันหลังนะครับ ใจเย็นๆครับตรงนี้ รายละเอียดข้างในเยอะนี่แหละครับพวกแผ่นยางต่างๆนะครับ แต่แผ่นยางที่ผม ย้ำ ที่บอกให้ทาง ช่างทั้งหลายระวังก็คือแผ่นยางชุดผนังพิงหลังนะครับผม ตัวนี้ต้องระวังนะครับใส่ให้เข้าล็อกนะครับ มาต่อที่ฝาครอบ ด้านข้างนะครับทั้งซ้ายและขวา ใส่เข้าไปก็ นี่นะฮะตามในรูปกันไปเลยทีเดียว ในขั้นตอนนี้ เป็นขั้นตอนที่ ดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับไม่ยากมากแต่ให้ ใส่ใจแล้วก็ รายละเอียดนิดนึงนะครับเพราะตรงนี้มันจะมีชุดที่เป็นส่วนของเขี้ยวนะฮะ อยู่ด้วยนะครับผม ช่างในภาพเนี่ยที่จะชี้มาเนี่ยนะครับผม มันคือหม้อน้ำครับ เอ่อมันคือ ตัววัดระดับน้ำนะครับผม ถ้า จุดสำคัญเลยตรงนี้ถ้าถ้าเอ่อ ช่างพี่ๆช่างทั้งหลายเนี่ยงงว่าเฮ้ยตัววัดระดับหม้อน้ำจะหาดูจากไหน ก็ตรงจุดนี้เลยครับผม ขอโทษจริงๆที่ งานออกมาดีขนาดนี้เนียบขนาดนี้นะครับไม่ตั้งใจเลยนะครับ ทีมผู้บรรยายหาเกือบสองเดือนนะกว่าเจอที่วัดระดับหม้อน้ำนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็นี่แหละครับการใส่ชุดไฟหน้านะครับ ซึ่งเป็นชิ้นงานที่ ค่อนข้างใหญ่นะฮะแล้วก็ ต้องใช้ความระมัดระวังมากนะครับผม ระวังเป็นรอยนะครับ ตรงขั้นตอนนี้แล้ว คลิปต่างๆเนี่ยนะครับผม ก็ต้องใส่ให้ ลงล็อกนะครับ ถ้าไม่ลงล็อกอย่าไปฝืน อย่าไปบีบ อย่าไปกดนะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์ชิ้นส่วนแตกหักเสียหายได้ แล้วคุณจะเดือดร้อนครับผม เถ้าแก่จะโวยวายน่าดูทีเดียวเชียว นะครับ ก็ตามรูปเลยครับผมค่อยๆใส่ไปก่อนนะครับ น็อตสกรูค่อนข้างเยอะมากนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ คลิปใน โฮมเพจของเราเท่านั้นนะครับ ที่มีเราจะส่งคู่มือนะครับ ไปให้กับ ช่างทุกท่านนะครับ ในการที่จะแกะถอดแล้วก็ใส่เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับผม
Hey, let's make it bounce, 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 bounce. 네 어깨에 묻은 립스틱들 나는 절대로 용서
ดูสิครับ การซ่อนงานของเขานี่ละเอียดเนียนจริงๆครับ
있는 핸드폰 변하지
เหลือเชื่อครับ เหลือเชื่อ นี้เป็นส่วนของ ชุด ฝาครอบด้านหน้าสีดำนะครับผม น็อตสกรูทุกตัวถอดมาใส่ให้ครบนะครับ ใส่ไม่ครบเดี๋ยวลูกค้าโวยวายนะครับ นี่มาแล้วครับผม ชุด บังลมที่มีโลโก้ sym อยู่นะครับ ใส่ไม่ยากครับผม ตอนถอดยากกว่า บางท่านถอดไม่ออกนะครับ ก็โวยวายใหญ่ทำไมถอดยาก มาเช็คดูทีอ้าว ถอดสกรูไม่ครบ นะครับ สังเกตนะครับช่างคนที่ พี่น้องเห็นนะครับตอนที่อัดกันเนี่ยมันสี่โมงครึ่งจะห้าโมงแล้วแกรีบกลับบ้านครับแกเลยไปช่วยทางด้านหลังนะครับ ผมจำได้วันนั้น เอกคนที่ก็ก้มเงยๆครับผม แกจะกลับบ้านแล้วครับท่าเดียวเลย ตอนนี้ยังไม่มีการช่วยกันแล้วเนี่ยก็ปล่อยให้พี่คนนี้ สาธิตกันไปนะครับ นี่ครับ เป็นชุด เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ของการใส่ ฝาครอบนะครับผม ขั้นตอนรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับของตัว Maxsym สี่ร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่างทุกท่าน ใจเย็นๆนะครับในการถอดการประกอบทุกขั้นตอน นะครับ น็อตสกรูค่อนข้างเยอะครับ พอเสร็จ เรียบร้อยจาก ชุดฝาครอบด้านหน้านะครับเราก็มาต่อด้วยการ ในเรื่องของ ที่จัดเก็บนะครับหรือว่าการหรือฝากล่องต่างๆนะฮะ เพราะมันมีส่วนในการที่จะ connect หรือเกี่ยวพันกับ ชุดไฟด้านหน้าด้วยนะครับผม ก็อย่างที่เห็นนะครับผมก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ เนี่ยครับ รายละเอียดดีเทลค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรเลยนะครับ พอเสร็จจากตรงจุดนี้แล้วเนี่ย ก็จะมี ส่วนที่ ในส่วนตัวของผู้บรรยายคิดว่าเป็นส่วนที่ยากที่สุดนะครับผม ก็คือ ในส่วนของ ฝาปิด ด้านในหน้าหม้อน้ำนะครับซึ่งอีกสักครู่ก็ ภาพก็จะตัดไปใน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 ส่วนนั้นนะครับผม ครับส่วนนี้คือส่วน บังโคลนนะครับ ชุดบังโคลนหน้านะครับผม ซึ่งเป็นส่วนที่ไม่ต้องใช้ทักษะอะไรมากมายนะครับเพียงแต่ว่า ให้ มีความระมัดระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของ การถลอกปอกเปิกของสีนะครับผม ไม่มีอะไรมากครับแค่ยึดโบลต์สี่ตัวแค่นั้นเองนะครับผม แล้ว ก็คิดว่า คงจะเสร็จสิ้นนะครับขั้นตอน นะครับในการสาธิตวิธีการแกะเปลือกชุดสี นะครับของรถทั้งสองรุ่นนะครับทั้ง sym gts สามร้อย และ sym maxsym สี่ร้อย ไอ นะครับผม อย่างที่เรียนให้ทราบเบื้องต้นนะครับก็ นอกจากคลิปสองคลิปนี้แล้วเนี่ย ทางผู้จัดและทีมงานก็มีแผนที่จะ ทำคลิป ต่างๆนะครับมานำเสนอ นะครับเรื่อยๆนะครับ ในครั้งต่อๆไป ไม่ว่าจะเป็น ปัญหาที่พบเจอบ่อยๆนะครับของ รถรุ่นอื่นก็ดีหรือ วิธีการซ่อมบำรุงนะครับขั้นพื้นฐาน นะครับ ซึ่ง ในโอกาสหน้านะครับก็จะมีการนำเสนอกันครั้งต่อๆไปนะครับ ก็ ทางผู้บรรยายและผู้จัดทำนะครับทางคณะผู้จัดทำก็หวังว่า ทั้งสองคลิปนี้ คงมีประโยชน์กับท่านนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผม ในการช่วยให้ ช่างทุกๆสาขานะครับ ทั่วประเทศมีความมั่นใจมากขึ้นในการที่จะ แกะชุดเปลือกตัวถังนะครับผม เสร็จแล้วครับผมออกมาเป็นคันละ เรียบร้อยทั้งวิธีการถอดและวิธีการใส่ สุดท้ายนี้ผู้บรรยายและคณะผู้จัดทำขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ฝืนใจ รับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณ จากใจจริงแล้วถ้ามีรุ่นไหนที่คิดว่าอยากให้ทางคณะผู้จัดทำหรือ ผู้บรรยายนะครับ จะทำในโอกาสหน้าก็อีเมลมาได้นะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ